คนนี้พี่หรีเองค่ะ สวยๆ แอดๆอวบๆนะคะกะฮูดนะคะ สาวอินโด พี่แพรค่ะ พี่ฝุ่นนะคะ พี่เมย์จ้า พี่คิมสุดสวยนะคะ แล้วก็แอปเปิลค่ะ อันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของก๊วนของเรานะคะ วันนี้นะคะเป็นงานขึ้นบ้านใหม่ของพี่เจสค่ะ อันนี้ก็คืออ่ากับข้าวที่เราทำมาแชร์กันนะคะทุกคน งานขึ้นบ้านใหม่ที่นี่นะคะ เขาจะไม่มีพระมาสวดเหมือนบ้านเราเนาะ เราก็จะทำอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ เอามาแชร์กัน อันนี้เป็นของขวัญต้อนรับบ้านใหม่ให้เจ้าบ้านนะคะ พี่หลีทำเป็นเซตค็อกเทล Moscow Mule มานะคะทุกคน นี่นะคะดูอันนี้อาหารที่พี่เจสนะคะ สั่งมาเลี้ยงแขกในบ้าน แล้วก็ยังไม่รวมอาหารที่พวกเราแต่ละคนเอาไปอีก อันนี้นะคะพี่ฝุ่นทำยำค่ะ อร่อยมากซี่โครงหมูอบนะคะ แล้วนี่นะคะ เครื่องดื่มที่เจ้าบ้านได้เตรียมไว้ให้ก็คือพร้อมมากค่ะ น้ำแข็งนี่กินกันให้จุกๆไปเลย วันนี้นะคะพี่เปิ้ลเขาก็ทำสปริงโรลมานะคะ เอามาแบบว่าทอดที่บ้านอ่าเจ้าของบ้านไปเลยจ้า พวกชะนีทั้งหลายส่วนใหญ่นะคะ ก็จะไปกับคุณสามีนะคะ แต่ว่าคนนี้โสดค่ะ คนนี้โสดในกลุ่มนะคะ ทุกคนพี่แพรนะคะ นี่นักเปิดขวดค่ะ เปิดแล้วไม่ดื่มอ่ะเออนางชอบยกแป๊กมากกว่านะคะ นางชอบยกแบบว่าตากิล่าวอดก้าเป็นช็อตเป็นช็อตอะไรอย่างนี้นะคะ นางไม่ถนัดแบบโปรเซโกส่วนของพี่ลีนะคะ ก็ทำหมูกรอบมาจอยนะคะ บางคนก็สั่งขนมหวานมานี่พี่เจสสุดสวยเจ้าบ้านของเรานะคะ นี่เตรียมเครื่องดื่มต้อนรับน้องๆกันแบบฉ่ำๆเลยนะคะ ทุกคนชะนีทั้งหลายก็จะนั่งด้านในนะคะ แล้วก็ผู้ชายเขาก็จะไปนั่งที่ระเบียงด้านนอกนะคะ เพราะว่าทนต่อเสียงแรงต้านทานไม่ไหวนะคะ เสียงชะนีดังมาก อันนี้ลาล่านะจ๊ะเสื้อม่วง แล้วก็พี่มิ้นนะคะ พี่มิ้นเสื้อดอกนะคะ อันนี้ก็พี่หลีก็เสื้อดอกนะคะ เออ นั่งชุมนุมสุมหัวคุยกันค่ะ อันนี้ก็คืองานขึ้นบ้านใหม่ หรืองานที่แบบว่าจัดให้ชะนีมานั่งเมาท์มอยกันก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าทุกคนนะคะที่กว่าจะนัดรวมตัวกันได้เราใช้เป็นเวลาเป็นเดือนนะคะ อุ้ยชุดแดงลายดอกนั้นพี่นิดนะคะ พี่นิดสุดสวยนี่วันนี้พี่นิดเอาขนมจีนมาอร่อยมากทุกคนไม่ได้โยนะ แต่แบบว่าคือมันอร่อยจริงๆ อันนี้เครื่องดื่มเจ้าบ้านเตรียมมาให้ดิฉันนี่โชว์แต่เครื่องดื่ม พี่ฝุ่นมาแล้วจ้า พี่ฝุ่นเริ่มแล้วค่ะ เริ่มโยกแล้วค่ะอ่ะโยกคนเดียวพี่พอพี่หลีก็มาโยกด้วยนะคะ ทุกคนนี่ก็ชนแก้วกันไปเนี่ย ชนกันตั้งแต่บ่ายสองนะคะ ทุกคนงานเริ่มบ่ายสองนะคะ ช่วงนั้นยังแบบว่าอากาศยังร้อนๆอยู่นะคะ แดดยังดีอยู่เนาะนี่ก็ชนก็เต้นกันไปเปิดเพลงอากลุ่มที่นั่งเมาส์กันก็นั่งเมาส์กันนะคะส่วนผู้ชายอย่างที่บอกนะคะเขาก็คุยกันแนะนำตัวกันเพราะว่าบางคนก็ยังไม่เคยรู้จักกันมาก่อนก็ให้เขาคุยกันไปค่ะ
ทุกคนเริ่มแหกปากคุยกันแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะป้าเปิ้ลของเรานะคะ เริ่มจริงจังในการเมาส์มอยมากเลยนะคะ เอ้ยวันนี้ฉันมาเผาเพื่อนน่ะเออวันนี้ฉันเก็บทุกช็อตเลยค่ะ ที่เพื่อนแบบว่าจริงจังมากกับการแบบเมาส์มอย ดูสีหน้านางแบบเคร่งเครียดมาก <laughs> ขอขำหน่อยนะคะที่ฉันนั่งอยู่ฝั่งตรงข้าง นางจับได้แล้วว่าฉันแอบถ่าย <laughs> จากพี่เปิ้ลนะคะ ตอนนี้มาพี่ฝุ่นนะคะ ทุกคนกำลังซีเรียสในการแบบคุยกันแบบเมาส์มอยกัน ดูพี่ฝุ่นเรานะคะ โอ้โห ตอนนี้คือแบบนางยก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 ดื่มคนเดียวนะคะ ไม่สนใจเพื่อน แล้วหลังจากนี้นะคะ นางก็ <laughs> ไปยืนจกขนมจีนหรือเปล่า ฉันไม่แน่ใจนะคะ คนเดียวนะคะ คนเดียวไม่สนใจใครเลยจริงๆนะคะ <laughs> มีแต่ฉันน่ะสนใจเพื่อน <laughs> แอบถ่ายนิสัยไม่ดีมากเลยอะแต่น่ารักนะคะ <laughs> เธอ เธออย่าโกรธฉันนะ ถ้าเธอไม่เห็นคลิปนี้ฉันแล้วนี่ป้าเปิ้ลก็ยังจริงจังกับการเมาส์มอย พี่ฝุ่นก็นู่นน่ะ อ๋อ อ๋อมีเพื่อนคุย คุยกับใคร อ๋อคุยกับพี่เจนอ่ะกินต่อไปค่ะพี่ฝุ่น <laughs> อุ้ยนางเห็นว่าเราถ่ายเห็นไหม ดื่มได้ที่กินเติมท้องไปแล้วนะคะ จะได้ไม่เมามากนะคะ อานาได้เวลาเต้นนะคะ เออ ยั่วๆบดบดดึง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 อ่ะดึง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  <laughs> โอ๊ยฉันทำอะไรเนี่ยวันนี้เนี่ย <laughs> แต่ทุกคนก็สนุกมากกันเลยนะคะ เหมือนกับว่าได้มาปลดปล่อยจ้ามาเมาส์มอยเจอกัน เพราะว่าการที่เขาจะขึ้นบ้านใหม่นะคะ เขาจะถามทุกๆคนในกลุ่มนะคะว่าทุกคนว่างกันวันไหน หรือว่าให้เจ้าบ้านถามว่าใครว่างวันไหน แล้วก็หรือไม่ก็ให้เจ้าบ้านกำหนดวันมานะคะ แต่ส่วนใหญ่เราจะว่างวันอาทิตย์กันเนาะนะคะ แล้วก็เจ้าบ้านกำหนดวันมาแล้วทุกคนก็ต้องไปเคลียร์ตารางของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าโอเควันนี้ได้แล้วนะคะ เราก็จะแบบโอเค วันนี้แหละที่เราจะทำการขึ้นบ้านใหม่นะคะ เพราะว่าการที่เจ้าบ้านจะขึ้นบ้านใหม่เราจะจะชวนเพื่อนๆในกลุ่มที่เราคุยกันอะไรเงี้ยสนิทกันนะคะ ไปมันไม่ไม่ใช่แบบว่า เอ้ย ฉันจะขึ้นบ้านใหม่อาทิตย์หน้านะ มันมันไม่ได้นะคะ เพราะว่าที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ทุกคนเขาจะมีแบบวันที่ fix แล้วก็ทุกคนก็จะมีวันครอบครัว หรือบางคนอาจจะไปธุระไปเดินเขาหรือไปพักร้อนอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องมาถามเพื่อนๆในกลุ่มก่อนนะคะ ว่าใครว่างวันไหน ถ้าเกิดว่างตรงกันก็อย่างที่บอกนะคะ ปาร์ตี้นั้นถึงจะเริ่มได้นะคะ เพราะไม่อย่างนั้นถ้ามันขาดคนใดคนหนึ่งไปในกลุ่มมันก็จะไม่สนุกนะเนาะงานขึ้นบ้านใหม่ทั้งที เราก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มา enjoy มาเฮฮากันปาร์ตี้กันนะคะทุกคน พูดเหมือนเป็นบ้านใหม่ตัวเองเลยไม่ใช่นะคะ เป็นบ้านใหม่เพื่อนแต่ก็มันก็อย่างนั้นนะคะ เหมือนกับว่าบางทีเราจะนัดกันไปกินข้าวไปดินเนอร์หรือไปคลับกันอย่างเงี้ย เราก็ต้องทำแบบเดียวกันแบบนี้เหมือนกันนะคะ ว่าเอ้ยอาทิตย์นี้ว่างไหมไปเที่ยวนี้กันไหมอาทิตย์นี้ใครว่างไหมไปเดินเขากันไหมนะคะ เออก็จะประมาณนั้นแหละ นี่ได้เวลาห่อของค่ะทุกคน เออ กับข้าวมันเหลือใช่ไหมเพราะว่า ของกินเยอะมากค่ะทุกคน เครื่องดื่มก็เยอะ กับข้าวเหลือทำยังไง กับข้าวเหลือก็พากันห่อกันนะคะ ห่อกันเสร็จทั้งห่อทั้งเต้นทั้งกิน เออ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ สาวๆก็เต้นกันดึงๆดึงๆแบบนี้นะคะ เออ วนไปวนไปนะ <laughs> ตอนนี้เริ่มได้ที่แล้วอะทุกคนแบบว่าไม่อยากกลับแล้วนะคะ เวลาก็ล่วงเลยผ่านไปประมาณแบบทุ่มหนึ่งจะสองทุ่มแล้วนะคะ ทุกคนเราก็แบบว่า deadline นะ แบบว่าสองทุ่มครึ่งเราจะกลับกันนะ เออ นี่ ตอนนี้นะคะ โอ้ยนี่บักพงค่ะ ดีเจนะคะ ฝั่ง entertain สาวๆนะคะ อ่า คุณสาของพี่แนนเสื้อกล้ามนะคะ นี่พี่แนนนะคะ พี่แนนสายตีนะคะ เออ เนี่ย เนี่ยบักพง เดี๋ยววันหลังจะพามาแนะนำตัวนางให้รู้จักนะคะ เออ ว่านาง entertain เก่งมาก อันนี้ก็กะฮูด นางเป็นสาวอินโดนีเซียนะคะ เออ นี่ กินเสร็จก็ช่วยเจ้าบ้านทำความสะอาด เออ เลิศไหมล่ะ นี่ ทั้งกินทั้งห่อ เออ ทำความสะอาดช่วยแล้วก็ต้องห่อกลับบ้าน อ้าว เลิศค่ะ เจ้าบ้านจะได้ไม่ต้องทำความสะอาดให้วุ่นวาย แล้วก็ไม่ ไม่ต้องเก็บล้างอะไรใดๆใดๆทั้งสิ้น อ๋อ ลิ้นพันกันแล้วค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็วุ่นวายเพียงเท่านี้นะคะ งานขึ้นบ้านใหม่พี่เจษค่ะ โอ้